สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ยินดีต้อนรับเจ้าหญิงเจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ ก็หวังว่าช่องนี้จะได้นะคะ ส่งพลังงาน energy ความรู้สึกดีๆ พลังงานบวกให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ จะได้มีพลังกายพลังใจ แล้วก็ความสุขในการที่เราจะ ใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่ามีความรู้สึกฟ่องฟูในใจนะคะ เติมเต็มความรู้สึกอิ่มเอิบ ทำให้เรารู้สึกว่ามีพละกำลังนะคะ ต่อสู้หรือว่ารอคอยสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่ใช่อยู่นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจอีกครั้งเลยนะคะ วันนี้มีสามกองการให้เลือกเหมือนเดิมค่ะนะคะ กับ topic ใครจะมาสารภาพรักกับคุณนะ ใครจะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ สามกองค่ะ ดอกที่หนึ่งนะ ดอกที่สองค่ะ ดอกที่สาม ทำสมาธิให้นิ่งๆนะคะ ชอบแล้วก็ดึงดูดกองไหนเลือกกองนั้นได้เลยนะ ถ้าเลือกไม่ได้หยุดไว้ก่อนนะคะ นะ ทำสมาธินะคะ สงบสงบนะคะ แล้วก็ถ้าใครเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic นะคะ ใครจะมาสารภาพรักกับคุณนะ ขอไพ่ทาโรต์จงสื่อถึงคนกองที่หนึ่งด้วยนะคะว่า ใครนะคะจะเข้ามาสารภาพรัก กับคนกองที่หนึ่งนะคะ The Empress อืม ไพ่สวยมากเลยทีเดียว <laughs> แสดงว่าคนคนนี้ต้องเห็นคุณเป็น The Empress แล้วล่ะ อืม จะเข้ามา อ่า support เข้ามาให้คุณทุกอย่างที่คุณต้องการ นะคะ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ เป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะคะ เป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน อาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ได้นะ อาจจะเป็นนักวิศวกรก็ได้นะคะ นักออกแบบ นักพัฒนา การจัดการ การวางแผนอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ อืม เขาได้เห็นคุณเป็น The Empress แล้วนะ เขาจะเห็นคุณเป็น The Empress แล้วเขาก็จะเห็นคุณเป็นผู้หญิงที่พร้อม ทุกอย่างมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มั่นคงในเรื่องของ อ่า ภายในจิตใจ แล้วก็ทางทางด้านอื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขา ถ้าเขาชอบ เขาชอบคุณแล้วนะคะ เหมือนกับ ตอนนี้เขาแอบชอบคุณอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีการวางแผนที่จะมาเจอคุณ วางแผนที่จะมีอนาคตร่วมกับคุณด้วยเหมือนว่ามโนไปไกลแล้วตอนนี้ <laughs> มโนว่าแบบว่าอยากที่จะแบบมีงานวิวาห์มีงานอะไรด้วยกันแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะนะ คิดไปไกลนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ กันทางออนไลน์ก่อนก็ได้ แล้วก็มาเจอกันนะ หรือไม่เขาก็จะ อา อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วก็ได้ แล้วก็เขาจะ แท็กมาหาคุณนะคะ ติดต่อคุยมาหาคุณเพื่อจบปัญหาอะไรต่างๆ หรือเปล่านะคะ แล้วก็ มาขอโอกาสนะคะ ขอโอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ offer คุณนะ เขาเฝ้ารอคอยวันเวลานั้นอยู่ค่ะ แล้วก็ มองดูคุณอยู่ไกลๆ แอบส่องคุณอยู่เลยทีเดียวนะ ขออีกสองใบ อืม เขาเฝ้ารอคอยโอกาสจริงๆด้วย ถึงแม้รู้สึกว่าจะรอคอยมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ นะคะ ถึงแม้ว่าจะรอคอยมาสัก สักระยะหนึ่งแล้ว สักพักหนึ่งแล้ว ถึงว่า ถึงแม้ว่าเวลา ระยะเวลามันจะลำบากยากเย็นแค่ไหน รู้สึกว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เขาก็ไม่ยอมแพ้ ยังคงเฝ้ารอคอยโอกาสแล้วก็วันเวลานั้นอยู่นะ บุคคลคนนี้นะคะ อาจจะเป็น อย่างที่บอกเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเลย มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น อาจจะเป็นผู้ใหญ่ด้วย ผู้ใหญ่อบอุ่นแล้วก็ใจดี แล้วก็เป็นอาจจะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรที่แบบว่า นักวางแผนวิศวกรการออกแบบการจัดการการวางแผนการจัดการต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะ จะเข้าเป็นจะเข้ามาหาคุณนะคะ จะเข้ามาสารภาพ จะเข้ามา ตกลงชัดเจนกับคุณน่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบ เขาชอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ เขาชอบคุณมากๆเลยทีเดียว เขาจะมองเห็น เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ในรอบตัว มีหญิงสาวอยู่ใกล้เขา หรือว่าเขาจะคุยกับใครหลายๆคนนะ แต่เขาก็ยังไม่ได้จริงจังกับใครนะคะ เขาจะรู้สึกว่าคุณคือ The Empress ของเขา เขาจะเห็นคุณคนเดียว จะเข้ามาขอโอกาสนะคะ มอบความรัก ความ ความจริงใจให้คุณ มาสารภาพรักกับคุณนะคะ ก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะเห็นแล้วว่าคุณคือคนที่เขาอยากจริงจังด้วยนะคะ ในอนาคตเลยทีเดียวนะคะ อือหือ อาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้ หรือว่าคุณธาตุดินนะ มีการเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆอย่างแน่นอนนะคะ เป็นคนพูดจาเก่งนะ พูดจามีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ติดต่อการสื่อสารก็ได้ การทำงาน การติดต่อสื่อสารอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ไม่ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นคนที่ เคยนะคะ เสียใจหรือว่าคุณเคยเสียใจเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ มีความมั่นคงอยู่ หรือว่าถ้าคุณเจอเขาแล้วรอคอยเขาอยู่เนี่ย เขาจะติดต่อสื่อสารมาคุยมาเคลียร์ปัญหา เพื่อจบปัญหาสิ่งต่างๆนั้นออกไปอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเฝ้ารอเวลานั้นอยู่นะคะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเมื่อไหร่หมายถึงนะคะ วันเวลานั้นจะมาถึงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ จะมีการเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังแน่นอน เพราะเขารอมานานแล้ว <laughs> รอแบบฉันจะไม่ไหวแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะ ดีมากเลยทีเดียวค่ะ เขาจะมาสารภาพรักกับคุณนะ แล้วก็เห็นคุณเป็น The Empress แล้วตอนนี้อยากจะมาขอโอกาสนะคะ อยากจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ อยากชัดเจน แล้วก็มีอนาคตวางแผนกับคุณ ไปแล้ว มโนไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะ ความหมายนะคะของดอกไม้อันนี้นะ อืม ไม่ว่าอะไรอะค่ะ มันจะ โดนปกปิด โดนซ่อนเร้น โดนบดบังนะคะ เมื่อไหร่ที่ เอ่อ เมื่อไหร่ที่พระจันทร์ส่องแสงสว่างทอแสงเมื่อเมื่อไหร่นะคะ มันจะเห็นความจริง มันจะเห็นความจริงที่กระจ่างที่รู้สึกภายในใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ สิ่งสิ่งใดสิ่งสิ่งหนึ่งก็ตามแต่ มันจะไม่สามารถบดบังด้วย พระอาทิตย์ พระจันทร์ นะคะ เหมือนกับว่า เช่น ความลับไม่มีในโลกนะคะ ปัญหาต่างๆ ถ้าสมมติว่าไม่ได้รับการเคลียร์ การที่แบบ ยังไม่กระจ่าง สักวันหนึ่งคุณก็จะได้รู้ว่ามันคืออะไร สักวันหนึ่งคุณก็จะได้กระจ่าง เหมือนกับว่าคนนี้เขาก็น่าจะอึดอัดพอสมควรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเก็บไว้ในใจ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเก็บไว้ในใจคือการที่อยากจะ มาขอโอกาสมามอบความรักให้กับคุณ มาแสดงความรักให้กับคุณ เข้ามาเคลียร์ปัญหาต่างๆให้กับคุณ มันก็เหมือนนะคะ กับว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะไม่สามารถบดบังได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่วันที่ใช่เวลาที่ใช่นะคะ เข้ามาเขาจะเข้ามาสารภาพรักเข้ามาเคลียร์ปัญหาต่างๆกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งพระจันทร์ทั้งสิ่งต่างๆ พระอาทิตย์ไม่สามารถบดบังสิ่งหนึ่งที่อยู่ภายในใจของคนบางคนได้ อยากที่จะเปิดเผยนะคะ อยากที่จะชัดเจนให้รู้ เพราะว่ามีความอึดอัดแล้วก็ เฝ้ามองหาเฝ้ารอคอยนะคะ เมื่อไหร่นะจะถึงวันนั้นสักที เมื่อไหร่วันนั้นที่จะได้คุยได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ชัดเจน ได้บอกสิ่งความในใจที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดออกมานั่นเองคนกองที่หนึ่งดีมากๆเลยค่ะไพ่สวยงาม ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support energy พลังงานที่ดี positive ให้กับคุณในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนกองที่สองนะคะ กับ topic ใครจะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ ขอไพ่ทาโรต์จงสื่อถึงคนกองที่สองด้วยนะคะว่า ใครกันนะคะที่จะเข้ามา สารภาพรักกับคนกองที่สองนะคะ อัศวินดาบ อืม ผู้ซึ่ง มีความมั่นคงนะคะ ความเด็ดเดี่ยว ความมั่นคง จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุย เขารอคอยการได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเป็นราชาเหรียญอาจจะเป็นธาตุดินธาตุไฟ หรือคุณจะเป็นดินน้ำลมไฟได้หมดเลยนะคะ สี่ธาตุเลยทีเดียว เขาเป็นผู้ที่มีพร้อมทุกอย่างมีทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะ มี คนที่มีความมุ่งมั่นมั่นใจมีความมั่นคงมากๆ ทั้งในเรื่องของความรู้สึกนะคะ อารมณ์แล้วก็หน้าที่การงานของเขานะคะ เขามี passion มากๆเลยที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็ ชัดเจนพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไพ่สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ คนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีเงินมีฐานะดีด้วยนะคะ ทำงานเก่งติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ มีสังคมมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวค่ะ มีคนชอบเขาเยอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความ proud นะของในของตัวเอง มีอีโก้ มีความ high นะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาชัดเจนแล้วก็ใช่กับคุณแล้ว แน่นอนเขายอมให้คุณหัวใจ เขายอมคุณคนเดียวนะคะ หัวใจเขายอมคุณคนเดียว รู้สึกว่าหัวใจตอนนี้เขาจะรู้สึกเจ็บปวดนะ เขาอาจจะมีเรื่องราวอดีตรักสามเศร้าหรือว่าอดีตรักที่ไม่ดีก็ได้นะคะ มีการเจ็บปวดหัวใจกัน มาก่อน อืม เขาอาจจะกลัวว่าคุณไม่รับรักเขาก็ได้นะคะ กลัวเสียใจ กลัวเจ็บนะ เพราะว่าเขาก็เห็นคุณน่ะเท่าเทียมกับเขา power เดียวกันกับเขามากเลย ทั้งราชินีเหรียญ รา ราชาเหรียญนะคะ แล้วก็คุณกับเขาอะบาดเจ็บด้วยกันมาทั้งคู่ เหมือนกับเคยเสียใจอกหักเรื่องความรักมามากๆเลยทีเดียวนะ แล้วคนนี้ก็กลัวเจ็บมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็กลัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ อืม เขาอยากบอกว่ายังไงเขาก็จะเข้ามา ค่ะ ยังไงเขารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณอยู่พัฒนาความสัมพันธ์นะ มา ให้ความยุติธรรมกับทั้งคุณและเขานะคะ ในความรู้สึกชัดเจนนะคะ ถ้า มันไปต่อด้วยกันได้ มันจะมีการชัดเจนและไปต่อกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาชอบคุณมากๆนะคะ ชอบคุณมากๆเลยนะคะ สเตรนเลย ยอมหัวใจให้คุณคนเดียวนะ อาจจะกลัวเจ็บมากๆเลยทีเดียวนะคะ หรือว่ากลัวคุณไม่ ไม่ให้อภัยเขา ถ้าคุณเคยรู้จักกันมาก่อนนะ แต่ถ้าคุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ คนคนนี้นะคะ จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะ แล้วก็อาจจะเขาอาจจะกลัวเจ็บด้วย เพราะว่าเขาเคยมีรักสามเศร้ามาก่อน แล้วก็เคยบาดเจ็บเรื่องของความรักอกหักมากๆเลยทีเดียวนะ เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย เป็นคนที่มั่นคงนะคะ มั่นคงจริงจังจริงใจ ถึงแม้เขาจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีคนชอบเขาเยอะ แล้วก็เป็นคนเขาเป็นคนพูดจาดีนะคะ พูดจามีเสน่ห์ มีคนอยากเข้าใกล้เขา มีคนหลงไหลชอบเขาเยอะมากมายเลยทีเดียว คนทำงานเก่ง เก่งทุกอย่าง เก่งทุกทาง เก่งทุกด้าน เป็นคนมั่นคงเรื่อยๆ อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่เขาก็มีความมั่นคงมากๆ บางทีอาจจะดูน่าเบื่อด้วย ด้วยความที่เขานิ่ง เขาเงียบนะคะ เพราะฉะนั้น เขาอะค่ะ มีคุณอยู่คนเดียวในในใจอย่างแน่นอน ถึงแม้จะไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรกันนิ่งเงียบไป แล้วเขาก็รอคอย รอคอยที่จะจะชัดเจนพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะคะ รอคอยโอกาสนี้อย่างมีความมุ่งมั่นนะคะ ว่าจะ ได้รับชัยชนะ ได้รับ ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ได้ประสบความสำเร็จกับการได้ครอบครองคุณมาในหัวใจอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะรู้สึกเศร้าแล้วก็เสียใจมากๆนะคะ หรือว่ารู้สึกกังวลหรือว่ากลัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาก็ยังมีความมั่นใจที่จะไม่ไม่ยอมแพ้ที่จะสู้ไม่ท้อถอย มุ่งมั่นแล้วก็ เอาชนะหัวใจคุณให้ได้เลยทีเดียวนะคะ ทั้งอัศวินดาบทั้ง อัศวินไม้เท้า หกไม้เท้าหนึ่งดาบ คือเขามั่นใจว่าเขาจะทำให้ได้ เขามั่นใจว่าเขาจะมีวิธีการนะคะ ที่จะเข้าหาคุณ มีวิธีการที่จะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ มีวิธีการที่จะพูดกับคุณ จะคุยกับคุณ จะติดต่อสื่อสารกับคุณยังไง เพราะเขามีเสน่ห์ในการพูดจา เขามีเสน่ห์ในการเข้าหาคน เขาเป็นคนที่บริหารการจัดการหรือว่าธุรกิจอะไรกับเขาของเขาก็แล้วแต่ มีการทำงานในองค์กรกว้าง เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถเข้ากับคนได้พูดจากับคนได้ดี เพราะฉะนั้นเขาสามารถเอาชนะหัวใจคุณได้นะคะ เขารอคอยโอกาสนั้นอยู่นะ ดีมากๆเลยทีเดียว เขาแบบ คือยอมให้หัวใจคุณคนเดียวค่ะณตอนนี้เขาถ้าเขาเข้ามาหาคุณเมื่อไหร่เขาคุยกับคุณเมื่อไหร่ชัดเจนกับคุณเมื่อไหร่เขาจะเป็นสิงโตนะคะ ผู้ที่มีความอ่า อ่าความดุดันความเกรงขามความพราวความอีโก้อะไรของเขาก็แล้วแต่มันจะราบลงไปนะคะอยู่ใต้อานัตของคุณแต่เพียงผู้เดียว <laughs> เขาจะยอมคุณแต่เพียงผู้เดียว support คุณให้ใจคุณนะคะ จะยอมให้คุณเป็นคนที่ลูบ นะคะลูบไล้ลูบลูบศีรษะคือแบบว่า คุณจะทำอะไรกับเขาก็ได้เขายอมให้คุณหมดเลยยอมให้ทั้งตัวและหัวใจอะไรประมาณนี้ <laughs> ดีมากๆเลยนะคะคนกองที่สองไพ่สวยนะ ก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline ที่ดีๆนะคะคนที่ใช่เวลาที่ใช่จะเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของคุณไม่ทำให้คุณรู้สึกระแวงหรือว่า หวาดกลัวนะคะคลางแคลงมีมีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมทำไมทำไมนะเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องถามคำถามอะไรจากเขาเลยนะคะแค่คุณจะรู้สึกเอะใจอะไรเขาก็จะรู้สึกถึงหัวใจคุณแล้วเพราะว่าเขาแคร์คุณเขารักคุณนะคะเขามีคุณอยู่ในหัวใจคนเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มองใครเด็ดขาดเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจเด็ดขาดนะคะยังไงก็ ฟังไว้นะคะเป็น guideline นะเป็น guideline แนวทางที่ดีนะคะในอนาคตคนที่ใช่เวลาที่ใช่จะเข้ามาอย่างแน่นอนจะเข้ามาพิชิตหัวใจของคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะขอบคุณมากๆจากใจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนกองที่สามนะคะ กับ topic นะคะ ใครจะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ ขอไพ่ทาโรต์จงสื่อถึงคนกองที่สามเลยนะคะว่า ใครกันนะจะเข้ามาสารภาพรักกับคนกองที่สามนะคะ The Star อืม The Moon คุณน่าจะรอการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่นะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะได้เจอกับใครบางคนนึงคุณจะรู้สึกอึดอัดใช่ไหมความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกที่ว่าคุณได้เดินออกมาจากใครบางคนหรือว่าหยุดนะคะความสัมพันธ์กับใครบางคนไว้นะคะ มีความอึดอัดมีความไม่เข้าใจกันนะคะรอการเปลี่ยนแปลงคุณจะได้เจอกับคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณจะเข้ามาเปิดเผยความในใจกับคุณนะคะจะเข้ามาชัดเจนกับคุณจะเข้ามาทำให้สิ่ง ใดก็แล้วแต่ค่ะ มันจบลงไปนะคะ ความเจ็บปวด ความเศร้าเสียใจค่ะ มันจะจบลงไปนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำธาตุลมนะคะ หรือคุณน้ำคุณลมนะ แล้วก็คุณเป็นหญิงสาวอะนะคะ เขาจะเห็นคุณว่าคุณเป็นหญิงสาวที่สวยมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่มีเอกลักษณ์บุคลิกภาพการแต่งตัวดี มีดูดีมีสไตล์นะ เป็นคนมีเสน่ห์รักสวยรักงาม เป็นคนมีความอบอุ่น แล้วก็มีจิตใจที่ดีนะคะอืม การทิ้งระยะห่างกันออกไป การรอคอย การชัดเจนความสัมพันธ์ ราชาถ้วยนะคะ ผู้ซึ่งมั่นคงในเรื่องของความรักเหตุผลการจริงจังมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นและใจดีคนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาชัดเจนแล้วก็มาเจอคุณนะ เขาจะเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ อืมเขาไม่ว่ายังไงอะค่ะ รู้สึกว่าบุคคลคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะ จะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ เขายังไม่ยอมแพ้ เขาจะมีการวางแผนนะคะ อ่า ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณอย่างแน่นอนเลยทีเดียว รอคอยรอคอยโอกาสวันที่จะชัดเจนกับคุณอยู่นะคะ จะมีการทิ้งระยะห่างออกไปนะคะ บางคนอาจจะโดนทิ้งระยะห่างออกไป บางคนอาจจะโดนจบออกไป หรือว่ามีเรื่องราวการ อ่าทำให้รู้สึกอึดอัดแล้วก็เจ็บปวดเสียใจเกิดขึ้น มีการทิ้งระยะห่างคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะมีคนที่เข้ามาเจอแล้วก็มาชัดเจนความสัมพันธ์กับคุณนะ เพราะว่าเขากับคุณจะเท่าเทียมกันนะคะ บุคคลคนนี้ที่จะเข้ามาสารภาพหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์การเปลี่ยนแปลง คุณและเขาเป็นราชินีถ้วยกับราชาถ้วยนะคะ คุณสองคนจะเสมอกัน จะรู้สึกว่าเท่าเทียมกัน จะรู้สึกว่ามีอ่าอะไรที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นความรู้สึกของคุณน่ะจะชอบกันนะคะ จะชอบกันมากๆ แล้วก็จะไปต่อความสัมพันธ์นะคะ รอคอยการไปต่อความสัมพันธ์ด้วยกัน เขาจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณมาเคลียร์ มาเคลียร์ แล้วก็มาพูดคุยกับคุณนะคะ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะใช้นะคะ วิธีการแผนการที่จะมาพิชิตหัวใจคุณให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าดูๆแล้วมันมีความ อ่า อึดอัดภายในใจอยู่ตรงนี้ มีความไม่ชัดเจนอยู่ตรงนี้ มีความทิ้งห่างไปในตรงนี้เขายังไม่ยอมแพ้นะคะ ถ้าเขาชัดเจนกับคุณ ในความรู้สึกกับคุณ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งต่างๆ เข้ามาพูดคุยกับคุณอย่างแน่นอน เขาแค่รอคอยโอกาสและการทิ้งระยะห่างไปนั้น ไม่ใช่อุปสรรคกับเขาคนนี้เลยทีเดียว เขายังคงมีความมุ่งมั่นอยู่นะคะ อาจจะธาตุน้ำธาตุลมอย่างที่บอก แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจดี มีความมั่นคงมากๆนะคะ เหมือนกับคุณเลย มี power เดียวกันกับคุณเลยนะคะอาจจะได้เจอ อ่า กันแล้ว หรือว่ายังไม่ได้เจอคุณอาจจะได้เจอผ่านเพื่อนนะคะ ผ่านเพื่อนผ่านงาน อ่า งานต่างๆ หรือว่าไปงานต่างๆ ได้เจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีความรู้สึกมั่นคง แล้วก็ อ่า ชัดเจนนะคะกันในอนาคตนะคะ ได้ได้คุยกันนะคะ ทั้งคุณและเขาอาจจะมีการเจ็บปวดหรือว่าความอึดอัดหรือว่าความทิ้งห่างกันนะ ถ้าคุณได้เจอแล้วอะไรประมาณนี้แน่นอนมันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะใช้วิธีการต่างๆ เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เขาจะใช้วิธีทริคต่างๆที่จะติดต่อกับคุณนะคะ แล้วก็มาเจอคุณนะคะ มาชัดเจนมาเคลียร์ปัญหาหัวใจกันดูซินะคะ ว่าสามารถที่จะไปต่อกันไหม แต่เขามีความหวังนะคะ ที่จะพัฒนาแล้วก็จะไปต่อนะคะ มีความหวังอยู่ตรงนี้มากๆเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าสมมติว่าไปต่อไม่ได้ เขาอาจจะจบด้วยความเป็นเพื่อนนะคะ จบด้วยความว่า เอ่อ เราไม่มีปัญหาค้างคาใจต่อกันนะคะ เหมือนความรู้สึกว่าเขาก็อยากเปลี่ยนแปลงนะ เขาก็รู้สึกอึดอัดภายในใจรู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์นะคะ ความบาดเจ็บตรงนั้นนะอยากให้มันหายไปนะคะ อยากจบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่เกิดมาแล้วนะ เขาจะต้องมาเจอคุณอย่างแน่นอนค่ะ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณอย่างแน่นอน มันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้นะ นะคะ อืม อะไรต่างๆสิ่งที่ผ่านมานะคะ ก็คือปล่อยมันไว้นะคะ ให้เป็น อ่า อะไรที่เป็นบทเรียนนะคะ และอะไรต่างๆสิ่งที่มันผ่านมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าหวนคิดและมีความสุข แล้วก็เป็นความหวาน มันจะเป็นพลังใน ใน อ่า ในชีวิตของเรา ในความรู้สึกของเราให้เติมเต็มไปในอนาคตต่อไป ใน ในความรู้สึกข้างหน้าต่อไปว่าเราอยากมีโมเมนต์แบบนี้นะ เราอยากที่จะมีความสวีทหวานแบบนี้ หรือเราสามารถมโนแล้วก็คิดขึ้นได้ว่าเราต้องการแบบนี้ ต้องการความสวีทหวาน ต้องการคนแบบนี้ ต้องการสิ่งแบบนี้เข้ามาในชีวิต เราจะไม่ต้องการอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะตัดไปในทันทีทันใดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองมากๆ อยู่กับตัวเองมากๆ อ่า อยู่กับความรู้สึกความสงบภายในใจของตัวเอง รักตัวเองมากพอ เราจะหวงความโสดของเรา เราจะแฮปปี้กับชีวิตของเรา เราจะรู้สึกว่าเราจะสามารถมองคนนะคะ บุคคลคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตของเราได้นะ โดยที่เราจะ จัดเข้าไปในทันที ถ้ามันมี อ่า อะไรผิดปกตินิดนึง หรือว่าทำให้รู้สึกความรู้สึกของเราอ่ะไม่ใช่นะคะ เราจะตัดไปทันทีทันใดนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานะ พอคุณมั่นใจแล้วความรู้สึกนั้นอะว่ามันไม่ใช่ มันจะตัดทันที สามารถกล้านะคะ ที่จะปฏิเสธนะคะ โดยที่ไม่ต้องให้ความหวังเขาทั้งเขานะคะ ก็ไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายเจ็บปวดอะไรประมาณนี้เนาะ มันจะมีโมเมนต์อย่างนั้นอย่างแน่นอน เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเปิดใจนะคะ กับทุกคนที่เข้ามา แต่ว่าในเมื่อเราเปิดใจแล้ว มันทำให้เรารู้สึกว่าเสียใจแล้วก็เจ็บปวดเลือกคนผิดนะคะ ก็พยายามอยู่ด้วยตัวเองนะ อยู่ด้วยตัวเองมากๆ รักตัวเองมากๆ เราจะรู้สึกเลยว่าเราต้องการคนแบบไหน แล้วเราก็จะไม่ให้คนแบบนั้นเข้ามา แล้วเราก็จะไม่ให้ความหวังเขาเด็ดขาดนะคะ โอเค ยังไงก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ พลังงานดีๆนะคะ ทุกๆคนอยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ